แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ ก็แซ่บไว้แกงผัก ขอแต่อยู่ให้กินหยังก่อนมันเผ็ด แต่จ้ำแจ่วก็ยังบ่ให้เผ็ด
แจ่วทางไหนบ่เผ็ด
เพราะชื่อว่าแจ่ว จักละ ไผเมี้ยนพาเขาคืน
อั่งเปา
ป่นน่ะเมื่อคืนป่นหยัง
ป่นปลาทู
คือแซ่บอยู่
กินข้าวแซ่บติซั่นนี่
มันยังอิ่ม กินปิ้งปลา มันบ่กินหลายคือยามมื้อเช้า